วันนี้นะครับ
อ่า
EP ผมนะครับ Passion and Patience นะครับปล่อยแล้วนะครับ
อ่าดีมาก
ทาง Apple Music นะครับผม
เป็นไงบ้างงานเพลงที่ปล่อยออกมาเจเจ
ก็ดีครับก็พอปล่อยทั้ง EP แล้วแฟนๆ ก็แบบเห็นภาพรวมของ EP มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนแบบเหมือนคอมเมนต์ทักมาชมเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมมีเพลงไหนที่ยังกดดันมากที่สุดแล้วที่ปล่อยมาได้
โอ้ตอนนี้ไม่กดดันครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมแบบทำเต็มที่กับทุกๆเพลงอะไรเงี้ยแล้วพอออกมาแล้วก็มีแฟนๆที่ชอบอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจ
อืม กระแสคอมเมนต์ที่เข้ามาส่วนใหญ่บอกชอบยังไงอะไรยังไงครับเจ
ก็ส่วนใหญ่แล้วจะ คอมเมนต์มาเรื่องเนื้อหาเพลงอะไรเงี้ยครับครับผม
เพลงก็ดีกระแสขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับครับขอบคุณทุกคนครับ
เรื่อง ต้าเหนิงว่าไงบ้างสำหรับเพลงนั้น
ต้นหนึ่งก็โอเคครับก็ไม่ได้ว่าเพราะว่าต้นหนึ่งก็เป็นคนแรกๆที่แบบหลังจากเสร็จจากแคมป์ออกมาแล้วมี demo ออกมาแล้วต้นหนึ่งก็ได้ฟังเป็นคนแรกๆกันเลยอุ้ย
อ่า
ต้นหนึ่งก็ได้ฟังเป็นคนแรกๆอะไรเงี้ยครับครับผม
แต่เพลงนั้นนี่เพลง Sorry Sorry ที่แต่งให้ต้าเหนิง
ครับ ครับผม
เป็นไงฮะ
ก็ดีครับเพราะว่าตั้งแต่ปล่อยไปก็แบบ
อ่า
เหมือน คนที่แบบใกล้ตัวผมหรือว่าแฟนๆอะไรเงี้ยคนที่ได้ฟังเลยเขาก็บอกว่าแบบเออมันก็มีมุมที่มัน relate ได้ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับอืม
มี feedback ไปทางต้าเหนิงบ้างไหมฮะแล้วส่งต่อมาอย่างเราอะไรอย่างเงี้ย
ยังครับคือยังไม่ได้คุยกับต้าเหนิงว่าแบบเขาโดนถามว่าอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยอืม
เอา
ครับ
เรากับความรักของเรากันเรื่องความสัมพันธ์ของเรากับต้าเหนิงก็ภาพที่ลงไปทุกคนก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะเลยที่ I miss you นั่นน่ะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับ ครับผมก็คิดถึงแหละครับก็เลยลง
เป็นเพราะอะไรถึงลงภาพนั้นแล้วบอกว่าคิดถึง
ครับ อะไรนะครับ
ทำไมถึงได้ลงเลือกภาพนั้นมาลงแล้วบอกว่าคิดถึง
รู้สึกว่าคิดถึงตอนที่รูปที่ลงก็คือรูปที่ตอนที่ไปเที่ยวที่อเมริกากันมาครับแล้วก็รู้สึกว่าคิดถึง moment เหล่านั้นแล้วก็แบบกลับไปดูรูปเก่าๆแล้วก็เจอรูปนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออเอามาลงอะไรเงี้ยครับอืม
เป็น moment คิดถึงบรรยากาศเก่า
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ๆจริงๆช่วงหลังมีโอกาสได้ไปเที่ยวอะไรอย่างงี้กันไหมเจ
เจอ
ไม่ได้ไปเลยครับเพราะว่าทำงานด้วยแล้วก็มีในเรื่องของสถานการณ์โควิดด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยไม่ได้ไปไหน
เราเจอกันน้อยลงเหรอฮะหรือไปเลยไล่
ก็ไม่ก็เจอความจริงก็เจอกันเรื่อยๆครับแต่ว่าตอนนี้แบบพอผมเริ่มทำงานปุ๊บมันก็จะ มีพวกแบบการถ่าย MV การโปรโมทนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยทำให้เวลาเลยไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่แต่ว่าก็คุยกันตลอดครับผม
รูปนั้นลงไปมีคอมเมนต์แซวเยอะมากเลยส่วนตัวเขินนะ
ครับ ก็ไม่เขินขนาดนั้นเพราะว่าเอาจริงก็ลงรูปแบบ บ่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยคนก็เข้ามาตลอดครับผม
แต่ moment ภาพนั้นมันโอ้โหดู
ครับ
sweet มากอะไรอย่างเงี้ย
ครับนานๆทีครับครับ
เออนานๆทีเนาะ
ครับครับ
แล้วตัวเขาเองล่ะเขามีบอกไหมว่าแบบเหมือนว่านานๆทีเราจะลงแบบนี้อะไรเขาเซอร์ไพรส์ไหมหรือไม่
ก็ไม่ครับมันคือแบบเหมือนเป็นปกติไปแล้วอะครับ
อืม
ก็เฉยๆชิวๆนะช่วงนี้ก็ต่างคนต่างทำงาน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอเคนะ
ขอบคุณ
สั้น
นะครับ
ครับ